วันนี้เฮียจะพามารู้จักกับ Soho House Bangkok กันครับ Soho House คืออะไร Soho House คือคลับของคนที่รักและชอบในงาน Creative เราย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ณ ตึกเลขที่ สี่สิบ ถนนกรีกสตรีท กรุงลอนดอน Soho House ถือกำเนิดขึ้น โดยชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่านิกโจน เขาไม่ได้อยากสร้างคลับของคนชั้นสูง และไม่ได้อยากสร้างพื้นที่สำหรับคนรวย แต่เขาอยากสร้างบ้านหลังที่สองของคนทำงานครีเอทีฟ ความพิเศษของ Soho House ที่มันแตกต่างจาก Gentlemen's Club ทั่วๆไป คือคุณมีเงินอย่างเดียวก็เข้าไม่ได้ เขาคัดคนที่ทัศนคติและผลงาน ในขณะที่คลับอื่นๆ คัดคนที่ฐานะและชาติตระกูล แต่นิกโจนส์กลับบอกว่า ผมรับเฉพาะคนที่มีหัวใจรักศิลปะและงานสร้างสรรค์เท่านั้น นั่นคือจุดกำเนิดของกฎที่โลกต้องจำ No suits allowed ถ้าคุณใส่สูทมาคุณอาจจะต้องถูกปฏิเสธไม่ให้เข้า แต่ถ้าคุณเป็นศิลปินไส้แห้งที่มีไอเดียที่พลุ่งพล่าน หรือเป็นครีเอทีฟรุ่นใหม่ นี่แหละคือบ้านของคุณ ความลึกลับของที่นี่ถูกตอกย้ำด้วยระบบ Membership Committee ที่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนเลือก การที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกที่นี่ได้ คุณต้องถูกแนะนำโดยสมาชิกเดิม และต้องผ่านการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ อย่างงงนะครับ ดี เอ็น เอ ทางความคิดอย่างละเอียดครับ จนครั้งหนึ่งเคยมีข่าวลือว่า แม้แต่เศรษฐีพันล้านจาก Wall Street หรือดาราบางคนก็เคยถูกปฏิเสธมาแล้ว เพราะ vibe ไม่ได้ จากห้องเล็กๆในกรุงลอนดอนขยายไปสู่มหานครทั่วโลก Soho House Bangkok บ้านหลังแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในวันนี้ Soho House Bangkok ได้เปิดพื้นที่ให้กับศิลปะการสักเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ community นี่ไม่ใช่งานสักทั่วไป แต่เป็น Tattoo Workshop ที่จัดขึ้นเฉพาะสำหรับสมาชิกและเพื่อนเท่านั้น